ชาวโคราชแห่ต้อนรับแอนโทเนียโพซิ้วกลับบ้านเข้าสักการะย่าโมก่อนเดินทางไปสู้ศึกจักรวาล คว้ามงที่ 3 ให้ประเทศไทย เป็นที่พูดถึงอย่างมากหลังจากสาวงามแอนโทเนียโพซิ้วผู้เข้าประกวดหมายเลข MUT 31 จังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้คว้ามงกุฎ Light of Glory มูลค่ากว่า 50 ล้านบาทและสายสะพายไทยแลนด์ Miss Universe Thailand 2023 ไปครอบครองได้สำเร็จ ทำให้คนไทยใจชื้นพร้อมลั่นมงสามมาแน่ ล่าสุดเธอได้เดินทางกลับจังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านเกิดของเธอ เพื่อสักการะย่าโมก่อนเดินทางไปสู้ศึกจักรวาล ประเทศเอลซัลวาดอร์ในช่วงปลายปีนี้ ทางด้านชาวโคราชแห่ต้อนรับอย่างอบอุ่น ปรบมือรัว แห่ชื่นชมแอนโทเนียหลังมอบโอกาสนี้ให้ช่างแต่งหน้า เธอคือควีน แฟนหนุ่มโพสต์ยินดีหลังแอนโทเนียคว้ามงกุฎ MUT 2023 แอนโทเนียเปิดใจหลังคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2023 ไปครอง แอนโทเนียไหว้ย่าโมก่อน go to จักรวาล ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กันยายน แอนโทเนียก็ได้เดินทางกลับบ้านเกิดจังหวัดโคราช แฟนคลับต่างแห่ต้อนรับกันอย่างเนืองแน่น เธอมาในชุดไทยสีส้มแสนสง่า ซึ่งทางจังหวัดได้จัดงานต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมขบวนแห่ด้วยรถเปิดประทุนสุดคลาสสิก ซึ่งมีนลิน ฉัตรนลิน โชติจิรวราฉัตรรองอันดับ 3 และนิชานิชาภูลโภคะรองอันดับ 4 สวมชุดไทยร่วมงานด้วยเช่นกัน โดยมีกิจกรรมหลักๆ ก็คือการพบปะและทักทายชาวจังหวัดโคราช และเข้าสักการะท้าวย่าโมนะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และในวันที่ 3 กันยายน แอนโทเนียจะเดินทางไปยังวัดศาลาลอย เพื่อเสริมสิริมงคลและทำผัดหมี่โคราชแจกจ่ายให้กับผู้คนที่มาร่วมงาน